ลุย อุ้ย อืม อ่ะ นี่ ต้ม อืม ต้มสุดยอด นี่ นี่ครับอืม ใส่อ่อน ไข่ นี่ครับต้มมื้อนี้ นี่ อืม ต้มเครื่องใน เอาลองสิหั่นอันนี้มากินเบิ่ง อืม มันสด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 นี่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 ครับสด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 เด้อ อืม โอ้หยาบดีแท้วะ อืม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  อืม เออวัน นี่จิ้มแจ่วพี่น้อง อืมนี่ หน่อยปุ๊กปุ๊ก อืมผม หยาบ ผม เดี๋ยวต่อไป สิลอง ครับ สิหั่นไอ้ไข่หำมันมาจิ้มเบิ่งไข่หำสดๆไข่หำสดๆว่า โอ้หยาบคัก หยาบแห้ง ไว้ต้มนะหยาบ เอานี่ลองไข่หำเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง ลองไข่หำเบิ่งเด้อนี่ กินมันสดๆเลย อู้ อืมเอาซ้ำนี่ก่อนนี่ ซ้ำนี่เด้อ นี่ครับ จิ้ม ไข่หำสดๆ อือหือ มันแซ่บ ไข่หำนี่แซ่บแต่ว่าหมูนั่น เดี๋ยวไปต้มก่อน ไข่หำนี่แซ่บ สดๆเลยแซ่บดี ต้มกันบาน อู้น้ำเดือดบุ้งๆเลย นี่ครับเดือดแล้ว นี่เอาหมูนี่ใส่ นี่บักหยาบๆนี่เอาใส่ไปนี่ ใส่ลงไป ครับ หยาบใส่ลงไป นี่ครับ ถึงใส่ถึงนี่ใส่ลงไปอุ๊มีแองห่อน นี่ครับใส่แก้มัน ใส่แก้ใส่ลงไป ใส่ติดข้อ ใส่ลงไป หำใส่หำ ใส่หำ ใส่ลงไป ให้ใส่อีกน้อยนึงใส่ลงไป แล้วตัวนี้ ตัวนี้สิกินอีกจักหน่อยนี่ สิกินอีกจักคำปมหนึ่งนี่ กิน จังสิเอาใส่ที่หลังเขาตัวนี้แซ่บแซ่บจังไดดอก นะเอาอีกจักคำที่แซ่บแซ่บนี่ตัวนี้แซ่บแซ่บนี่ นี่ครับตัวนี้แซ่บแซ่บเอาอีกคำก่อน โอ้นี่คำใหญ่คำปมในบาทเนี่ยนี่ครับพี่น้อง คำใหญ่คำปมเนี่ย ไข่หำสดๆเลย กินลงไปโอ้คำใหญ่ตัวนี้ไหม อืมพี่น้อง เนี่ยครับนะ กิน อืม นุ่มดีครับกรุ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 บอืม จังเถอะ เฮ้ยแบบ อืม อืมขั้นมาก แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ สดๆนี่แห้งแซ่บเด้อไปทำ แซ่บไปเยอะ อุ้ย เอาอีกสักพักนึง เออ อ่ะสุกแล้วมา นี่อู้ ไอ้ทวนเลย นี่ครับ สุกแล้วสุกแล้วลุย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินขึ้นมาไว้เด้อ โอ้ไข่ทวนเลยพี่ โอ้ พี่ครับสุก โอ้ยฮ้อน อืม เออ โอ้นี่นี่ไข่หำมัน ไข่หำไข่หำไข่หำ โอ้ยหน่วยนี่คือว่าสุกปานใดวะ นี่ครับ นี่ นี่หั่นหยาบๆว่างั้นน่ะ นี่ครับนี่หั่นหยาบๆนี่ อุ้ยสุกแล้วจะขี้หยาบอู้ห่างเลยเกือบตก อุ้ย <laughs> เกือบตกเกือบตก <laughs> เฮ้ยอืม ได้ละ โอ้ยนี่เป็นตาแซ่บ นี่ตาแซ่บเป็นตาแซ่บนี่นี่นี่แซ่บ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  อืม นะกินแมนเบิร์ดนี่แหละอืม ลุยบาทนี่ นี่ เอาขึ้นมาแล้ว นี่ครับ ขึ้นจากเตา อืม แจ่ว หม้อต้ม อืม อ่ะกินได้บาทนี่ไปลุย นะสวัสดีครับมากินเรียบร้อย เสร็จ ให้กินอันไหนก่อนดอก นี่ ไข่หำไข่หำย่างโอ้ยแม่นไข่หำต้มเอาไว้ก่อนไข่หำนี่เพราะว่ากินดิบๆไปแล้ว แต่ว่านี่ โอ้ยนี่ใส่ตันมัน นี่ครับ กินเข้าไปโอ้แก้ว นี่พี่น้องอืม บ่คือแก้ว แก้วกับใส่ดีโขมย่างคัก อือแมงวันไหม ลองมือก่อนเด้อข้ามก่อน อือหือ แก้วขมขม ฮะ อืมแซ่บแซ่บอืมแซ่บ แซ่บด้วยตัวเนี่ย อืม อืมแซ่บอยู่ มาว่ากิน กินไข่หำไปไข่หำเด้อ อืม อืม ไข่หำไข่หำ อืม อืมไข่หำก็แซ่บ สุดยอดอืมฮ้อน อือหือ อืมอืมสุดยอด อืมยังวะ อืม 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 ดีมันเปื่อยแล้ว อืมเปื่อย ครับพอดีเลย อืม อือหือ เดี๋ยวกัน ลองกินหยาบเบิ่งกันอันนี้หยาบลองกินหยาบแห้ง อืม อืมสุกแล้วพลอย สุกแล้วแซ่บ บ่หยาบไงสุกแล้วบ่หยาบเลย กินสุกพี่น้องกินสุก เนื้องัว อือหือ มีอันเพื่อพลอย สุดยอด อืม อืมแซ่บ แซ่บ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 สุกแล้วแซ่บ อือหือ สุดยอดครับ
ใช่ใช่มันต้องต้องเพราะ
อืม แต่ว่าไข่หำนี่คักง่ายแห้งอืมเนาะ ไข่หำ
ห้าหรือเท่าไหร่
แซ่บแห้ง อืม อือหือ สุดยอด เอามาอีกผู้หนึ่งเดี๋ยวให้ให้เรากินอันแซ่บ อันนี้มันมันจะผ่อยมากโอ้ผ่อยภาษาไทยเขาเรียกอะไรว่าผ่อย นี่มันจะกรุบกรุบ อันนี้มันจะกรุบกรุบอ้าว อ้าวอ้าวลอง นี่แต่อันนี้ขมหน่อยนะ ฮะ ขมหน่อยนะ แต่อร่อย <laughs> บอกด้วยนะอร่อยไม่อร่อยก็บอกอร่อยแล้วกัน อืม กรุบกรุบไหม
อืม
อืมนี่อันนี้ยิ่งเนี่ยนี่เดี๋ยวเรากินท้ายๆไอ้เนี่ย นี่ให้กินไข่หำดีกว่า ไข่หำกินเป็นเปล่าไข่หำมัน
อืม
ฮะ นี่ไข่หำมัวนี่ไง มาก
อืมอร่อย
น่าเห็นไหมบอกไม่เชื่อ อันนี้อ่ะ นี่ไข่หำนะไข่หำสุกแล้วแต่อันที่อันแรกๆผมกินดิบเลยนะอันหนึ่งอ่ะ ผมผมหั่นกินดิบเลย เออ เป็นไงเสีย
อื ม
สุดยอดไหมเออ สุดยอดสุดยอด
แซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองอันนี้ดู
แจ่วแจ่วแซ่บ
โคตรขมเลยเด้
อืมขมเจี๊ยบ
ขมเจี๊ยบขมจนหวานนะคิดดูดิ
อืม พอดีพอดี
เนี่ยเต็มคำไปเลยเต็มปากเต็มคำไปเนี่ย มันเปื่อยพอดีนะผมว่านะ อันนี้อีกเหรอนี่ ซัดเข้าไปเลย เนี่ย สุดยอด <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆเป็นไงอันนี้เป็นไง
อื ม
ฮะสุดยอดไหมพ
กรุบหีนึบกรุบหนึบ
่มาดเออก้มเนึบก้มเนึบ ก้มเนึบก้มเนึบนี่มันอร่อยหรือไม่อร่อย
อื มแซ่บคือเก่า
กรุบหนึบกรุบหนึบ นี่มันเปื่อยแล้วนะ
อืม
อ่าเปื่อยแล้ว เอานี้ไหม นี่ แต่ว่ามันก็เปื่อยหมดแล้วแหละ อืม
กำลังดีละ
อืม เอาเขาเอาไข่หำอีกไหม เนี่ยไข่หำก็อร่อยนี่เอาคำใหญ่ๆไปเลยพี่
อืม
เนี่ย ไข่หำคำใหญ่ๆไป สุดยอด สุดยอดนะแจ๋วดิสุดยอดมาก
สุดยอดเลย อืมอืม เต็มคำหวานเจี๊ยบ
อืมคำเริ่มเริ่มเลยทั้งนั้นเลยสุดยอด นี่อีก อืม ก็เอาลืมเอานี่ให้ มา อันนี้ผมลองกินดิบอันหนึ่ง ไม่ได้เรื่องเลยแม่งหยาบ <laughs> มันต้องต้มสุก
อันนี้เป็นดำมันเหรอ
เนาะ
รังวะ
ไอ้ตรงลิ้นมันอะ
อ๋อ
เพดานมันอะเพดานงัว
อืม
เป็นไงพี่
หวานปากเลย
อ่ะอืมอันนี้อ่ะ
อืม ยอด
อืม
แซ่บทุกคำ
ไข่หำมันนะอร่อย กึดๆเลยพี่
ใช่
อืม เป็นไง อันอันนี้มันต้องต้มอีกไหม
อือหือ
หรือว่ามันพอดีแล้ว หรือมันยังไง
มันก็หน่อยหนึ่ง
อืมเนี่ย นี่เอาไว้ให้เสียขวัญเขากับไอ้นั่นกิน
อ่าแซ่บ อืม
เนี่ย กิน แจ่วดีสุดยอดเลย นี่กินกึดๆมาเนี่ย
อืม
อันนี้ลองไหมลองไหมอืมอืม
อืม
อืมเอา
ชาปากไปหมดแล้ว
เอาผมให้กินนี่
เจ้าแซ่บจริง
อืม
โอ้โห หวานพอแล้วพี่เอ้ย
อืมครับ แถวอ่อนมัน เนี่ยแถวอ่อนมันพี่น้อง
โอ้ ยอด
อืมแถวอ่อนมัน
เยี่ยมอีกแล้ว อืม
เจ้า เจ้าขมจนหวาน
ยอด
ยังมีอีกนะดี
อืม
ขมจนหวาน
ไม่อยากเคี้ยวเลยอยากกลืนเลย
อันนี้มันกึดๆไหมพี่ตัวเนี้ย
อืมกึดกึด
กึดๆไหม เหรอ อืมตัวนี้กึดๆอ่ะ เอาลองดูก่อนดิตัวนี้
อืมอร่อย
ลองดูหน่อย
เหมือนโครงกระดูกอ่อน
อืมอืม
โครงโครงอ่อน
อืม อืมกึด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 เดี๋ยว
อืม
อือหือ ยอด เอานี่นะ
อืม
เห็นไหม
อ๋อ
อืม ผมก็จะพอแล้วหรือว่าหรือไว้ให้แอร์กับไอเจียวขวัญนะ
อืม อืม
อืม
น้อยสองคน
อืมเราเราอันนี้ยังไม่กินกันเลย
อืม
ไส้อ่อน ยังไม่กินกันเลยเอาคำใหญ่ๆก็แล้วกัน
อืมหวานคือเก่า
อืม อืม
อืม
เอาคำใหญ่ๆไป อืม
อืม
เหลือเยอะนะครับเนี่ย อืมเหลืออีกนี่ก็มี
อืม
เป็นไง โอ้ เอากินลองเบิ่งนะ
อืม
อันนี้นี่ใส่อ่อนมัน อืมเข้าท่า ส่วนที่เหลือนี่เสียไว้ให้เจ้ากินน้ำครับ อืม รู้สึกว่าเสียมากเท่ากับสิอิ่มแล้ว นี่แหละทั้งนี้แหละ
แซ่บแซ่บหลาย
อืม เอาไปน้องคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่เด้ออย่าลืมผู้ใดบ้านติดตามกดติดตามด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้อย่างก็ว่าไปฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนติดตามมาไปแล้วครับคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดอืม